ยอมรับมาเดี๋ยวนี้นะครับผมว่าใครเคยเบียวเข้าโซนแบบคุโรโกะบ้าง ผมคนนึงแหละ แต่รู้ไหมว่าการเข้าโซนแบบในการ์ตูนมีอยู่จริง และคุณก็ทำมันได้ด้วย การเข้าโซนแบบในการ์ตูนคือการที่เราโฟกัสไปที่เกมแบบ100%เจอศัตรูที่ตึงมือจนต้องดึงศักยภาพของตัวเองออกมาทั้งหมด ในการ์ตูนเนี่ยคนที่เข้าโซนได้จะต้องฝึกฝนอย่างหนัก และเป็นผู้เล่นพรสวรรค์ซึ่งในความเป็นจริงโชคดีเหลือเกินครับที่เราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เล่นพรสวรรค์ก็สามารถเข้าโซนได้ ในทางจิตวิทยาสิ่งนี้เรียกว่า flow ครับคุณเคยเล่นเกมที่มันตึงมากๆ เจอศัตรูโหดที่อยากเอาชนะให้ได้ และพอเล่นเสร็จพอหันมองนาฬิกาก็จะรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปนานขนาดนี้แล้วเนี่ยหรือทำงานทำการบ้านทำสิ่งที่ชอบจนจมไปกับมัน ลืมเวลา ลืมกินข้าว และงานงานนั้นมักจะออกมาดีเสมอ นั่นแหละครับเขาเรียกว่า flow state เป็นภาวะให้เราจดจ่อกับสิ่งใดมากพอ และมีความท้าทายที่ไม่ได้ทำได้ง่ายๆ คุณก็จะเข้าไปอยู่สภาวะนี้ครับ ไม่ต่างกับการเปิดโซนเลย แล้ววิธีง่ายๆถ้าอยากลองฝึกนะครับผม ลองจับเวลา 15 นาที โฟกัสอยู่ที่งานงานหนึ่งให้ได้มากที่สุด ปิดห้อง ใส่หูฟัง ห้ามสิ่งใดรบกวน รวมถึงแมวด้วยครับ ช่วงแรกจะทำยากหน่อย แต่อย่าลืมครับว่าการเข้าโซนนั้นไม่ต้องเป็นผู้เล่นพรสวรรค์ แต่ต้องฝึกฝน ค่อยๆ ฝึกจาก 15 นาที พัก 5 นาที เป็น 18 นาที พัก 5 นาที และค่อยๆ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ผมเคยโฟกัสงานงานหนึ่งได้ 90 นาที และบอกเลยครับว่างานนั้นเสร็จไวกว่า 2-3 เท่า และก็เป็นงานที่ได้รับคำชมซะด้วย สามารถลองได้กับตัวเองได้เลย ลองเริ่มจาก 10 นาทีก่อนก็ได้ และนอกจากจะทำให้งานนั้นเสร็จไวขึ้นดีขึ้นแล้ว คุณจะรู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นด้วยครับ และนี่ก็คือจิตวิทยา 100 ข้อที่ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนข้อที่ 1 ครับ